เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงสุดท้ายกลับมาติดตามรอบวันในเขตจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของข่าววันนี้นะคะรอบวันในเขตจังหวัดเพชรบุรีถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีความเคลื่อนไหวอย่างไรติดตามได้จากทีมงานฝ่ายข่าวทุกอำเภอค่ะ
ส่วนของประมงก็จะขอชี้แจง
นายปราโมทสำเภาเงินในอำเภอชะอำเป็นประธานการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านครั้งที่เจ็ดณหอประชุมของอำเภอชะอำที่หลังจากการเลือกตั้งผ่านพ้นไปจึงเรียกผู้นำชุมชนแต่ละตำบลเข้าร่วมการประชุมโดยมีระเบียบวาระเรื่องโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่วันอังคารที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้ณวัดนิคมชิราราม หมู่ที่สองตำบลเขาใหญ่เวลา สิบนาฬิกาการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าส่วนราชการและคณะกรรมการรักษาความสงบเรียบร้อยประจำเดือนสิงหาคมวันพุธที่สิบกรกฎาคมเวลา สิบนาฬิกาเรื่องการจัดงานวันกำนันผู้ใหญ่บ้านวันที่สิบสิงหาคมเป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้านโดยพร้อมกันเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีและแต่งเครื่องแบบกากีแขนยาวเดินแถวไปถวายราชสักการะอนุสาวรีย์กรมพระนราธิปประพันธ์บริเวณจุดชมวิวชะอำและย้ำการประชาสัมพันธ์การจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนให้เด็กที่มีอายุตั้งแต่เจ็ดปีบริบูรณ์ต้องมีบัตรตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติ บัตรประจำตัวประชาชนฉบับที่สามพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาตราที่ห้าผู้มีสัญชาติไทยซึ่งมีอายุตั้งแต่เจ็ดปีนอกจากนี้ในที่ประชุมสำนักงานปศุสัตว์อำเภอชะอำได้แจ้งให้ผู้นำชุมชนหากมีสัตว์ปีกตายในพื้นที่ห้ามนำออกจากพื้นที่โดยเด็ดขาดและต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบทันที
ที่สุดอยู่ในขีดความสามารถที่
ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์การทหารราบค่ายธนรัตน์พลโทสิงห์ศึกสิงห์ไพรเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกเป็นประธานเปิดการอบรมนายทหารประทวนเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รุ่นที่ สามสิบแปด โดยมีพลตรีสมวุฒิแตงสาขาผู้บัญชาการศูนย์การทหารราบพร้อมคณะนายทหารและข้าราชการทหารเข้าร่วมพิธีสำหรับนายทหารประทวนเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รุ่นที่ สามสิบแปด ที่เข้าร่วมอบรมเป็นนายทหารประทวนชาย หกร้อยแปดสิบสอง นายและนายทหารประทวนหญิงจากกองทัพภาคที่หนึ่ง กองทัพภาคที่สอง กองทัพภาคที่สาม และกองทัพภาคที่สี่ หน่วยขึ้นตรงกองทัพบกจากส่วนกลางและวุฒิปริญญาโดยการอบรมครั้งนี้วัตถุประสงค์เพื่อให้นายทหารประทวนซึ่งได้รับการเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตรมีความรู้ความสามารถปฏิบัติงานในตำแหน่งหน้าที่ที่ได้รับพระราชทานยศเป็นนายทหารสัญญาบัตรได้อย่างเหมาะสมทำให้ผู้เข้ารับการอบรมมีระเบียบวินัยและเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธไมตรีอันดีในการปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันตามหลักสูตรการอบรมสำหรับนายทหารประทวนเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตรกองทัพบกต่อไป
การปลูกหญ้าแฝกเพราะจากสภาพ
นายชลากรอภิชาติชาญชัยหัวหน้ากองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลไร่เก่าจัดประชุมอาสาสมัครสาธารณสุขณโรงจอดรถเทศบาลตำบลไร่เก่าเพื่อคัดเลือกประธานกลุ่มอสมและคณะกรรมการทั้งในระดับชุมชนและประธานคณะกรรมการอสมของเทศบาลซึ่งวันนี้มีกลุ่มอสมจากทั้งสิบชุมชนในเขตเทศบาลตำบลไร่เก่าซึ่งกลุ่มอสมมาเข้าร่วมการประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงโดยนางสาวสารินคุ้มภัย ปลัดเทศบาลตำบลไร่เก่าก็ได้พูดคุยกับกลุ่มอสมและพูดถึงโครงการปลูกหญ้าแฝกและโครงการปิดทองหลังพระที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้โดยได้ขอความร่วมมือร่วมใจจากอสมเพื่อร่วมปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกด้วยหลังจากนั้นนายชลากรหัวหน้ากองสาธารณสุขจึงได้ดำเนินการคัดเลือกประธานและคณะกรรมการโดยวิธีเสนอชื่อและยกมือสนับสนุนสำหรับประธานกลุ่มอสมเทศบาลไร่เก่าคือนางหงพฤกษาพันธรัตน์ซึ่งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลไร่เก่าด้วยแต่ยังคงช่วยงานของกลุ่มอสมอย่างต่อเนื่องมาด้วยดีตลอด เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรชะอำได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายบริเวณสี่แยกถนอมตำบลนายางอำเภอชะอำจึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บสามรายและนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลชะอำที่เกิดเหตุยังพบรถกระบะยี่ห้ออีซูซุสีเขียวหมายเลขทะเบียนบใบไม้ต่อเต่าสามหนึ่งหกแปดเพชรบุรีบรรทุกต้นมันเทศมาเต็มคันถูกชนจนได้รับความเสียหายใกล้กันพบรถกระบะยี่ห้ออีซูซุสีบอลหมายเลขทะเบียนบใบไม้นอหนูสองเจ็ดหนึ่งสี่ประจวบคีรีขันธ์สภาพรถด้านหน้าได้รับความเสียหายโดยมีนายผาดจิวโตอายุสี่สิบเก้าปีเป็นชาวอำเภอหัวหินเป็นคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บสามรายทราบชื่อคือนางพวนจิวโตอายุสี่สิบหกปีอยู่บ้านเลขที่สามสิบห้าหมู่แปดตำบลหัวสะพานอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนางไพรวันทองมาอายุสี่สิบเจ็ดปีและนายทรงพจน์ทองมาอายุห้าสิบสามปีอยู่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์ห้าหมู่สองตำบลหนองศาลาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีและจากการสอบสวนก็ทราบว่านายผาดได้ขับรถยนต์หมายเลขทะเบียนบใบไม้ต่อเต่าสามหนึ่งหกแปดเพื่อที่จะไปบ้านญาติโดยใช้เส้นทาง เรียบคันคลองชลประทานสายหนึ่งมาด้วยความเร็วประกอบกับไม่ชำนาญเส้นทางแต่เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นสี่แยกทำให้พุ่งชนรถของนายทรงพลที่ขับมาอย่างจังเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว เหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้พันตำรวจโทอุดมชาติทองไซพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุบนถนนเพชรเกษมอำเภอชะอำตรงข้ามหน้าร้านหนองแจงค้าไม้จึงพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยสลินส สิบเก้า รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบเสาไฟฟ้าหักอยู่หนึ่งต้น ห่างออกไปประมาณ ห้า เมตร พบรถยนต์เก๋งวอลโว่สีดำทะเบียนชกชลลิงเจ็ดสองสองศูนย์กรุงเทพมหานครอยู่ในป่าหญ้าข้างทางโชคดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บสอบสวนนายธเนศมนสาอายุสามสิบเจ็ดปีเจ้าของรถกล่าวว่าตนได้ขับรถออกจากหัวหินมาเพียงคนเดียวกำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพแต่พอถึงจุดเกิดเหตุก็ได้มีรถจักรยานยนต์วิ่งมาตัดหน้าอย่างกระทันหันจึงหักหลบเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าที่อยู่ข้างทางจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ทำให้ไฟฟ้าในละแวกดังกล่าวนั้นดับ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าต้องรีบทำการแก้ไขโดยเร่งด่วน หมดเวลาของการนำเสนอข่าวสำหรับวันนี้แล้วก่อนจะลากันไปติดตามรายการบอกเล่าเก้าสิบค่ะ
สมาชิกเคเบิลทีวีท่านใดลักลอบขโมยใช้สัญญาณเคเบิลทีวีมีความผิดทางอาญาทางบริษัทจะดำเนินคดีตามกฎหมายสูงสุดและจะต้องถูกเผยแพร่ข่าวออกอากาศทางเคเบิลทีวีด้วย และหากท่านใดพบเบาะแสผู้ลักลอบใช้สัญญาณสามารถแจ้งมายังบริษัทได้ทันทีโดยบริษัทจะปกปิดเป็นความลับพร้อมรับเงินรางวัลรายละ หนึ่งพัน บาท โดยสามารถแจ้งได้ที่พื้นที่ของอำเภอท่ายาง ศูนย์ สาม สอง สี่ สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า อำเภอชะอำ ศูนย์ สาม สอง สี่ สาม สาม เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง อำเภอหัวหิน ศูนย์ สาม สอง ห้า สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด แปด อำเภอปราณบุรี ศูนย์ สาม สอง หก สอง สาม ห้า สอง ศูนย์ อำเภอกุยบุรี และอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ศูนย์ สาม สอง หก แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ อำเภอเขาย้อย ศูนย์ สาม สอง ห้า หก สอง ศูนย์ แปด แปด
ร้านอาหารปลาทูเรสรอง รับสมัครพนักงานกุ๊กไทยกุ๊กฝรั่งชายหญิง ห้า ตำแหน่ง พนักงานเสิร์ฟ ห้า ตำแหน่ง กัปตัน ห้า ตำแหน่ง พนักงานบัญชี สอง ตำแหน่ง พนักงานแคชเชียร์ สอง ตำแหน่ง สนใจสมัครได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ เก้า
ขนส่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยจำนวน สามร้อยหนึ่ง เลขหมาย ในหมวดอักษรกง การงานมั่นคง การเงินมั่งคั่ง มีทั้งป้ายทะเบียนธรรมดาและป้ายทะเบียนกราฟิกสีสันสวยงาม ลวดลายสัญลักษณ์เมืองสามอ่าว มะพร้าวและสับปะรด เลขถูกใจเลือกได้เอง พร้อมรับสิทธิพิเศษผู้ประมูลได้สามารถจดทะเบียนได้ทันที หรือจะนำไปใช้กับรถที่จดทะเบียนแล้ว กรรมสิทธิ์จะตกเป็นของผู้ประมูลได้ หรือโอนกรรมสิทธิ์มอบเป็นของขวัญแก่บุคคลพิเศษ รายได้จากการประมูลจะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนต่อไป เปิดประมูลวันที่ เก้า และวันที่ สิบ กรกฎาคม ส องพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ โรงแรมหาดทอง อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ติดต่อสอบถามรายละเอียดและลงทะเบียนได้ที่ สำนักงานขนส่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และสาขา โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง หก ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สี่
และทั้งหมดนี้ก็คือความเคลื่อนไหวสำหรับวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ผ่านทางช่องสองทุกช่วงที่มีการออกอากาศจากสำนักข่าว พี พี News ค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ดิฉันกมลวรรณธนรัตน์และทีมงานฝ่ายข่าวจากสำนักข่าว พี พี News ทุกคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
รายงานรอบทิศ เกาะติดสถานการณ์ ข่าวสารคุณภาพที่ พี พี News